วันมะม่วง และของดีเมืองเชียงใหม่ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 14 ครับ ก็ปีนี้นะครับ ฝนฟ้าดีตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาแล้วก็อากาศมีอากาศหนาวเย็นยาวนานทำให้มะม่วงติดดอกออกผล แล้วก็ มีผลผลิตที่ดีและมีคุณภาพ พื้นที่ปลูกมะม่วงทั้งหมด 72,000 ไร่ ผลผลิตก็ประมาณ 70,000 ตัน 70,000 ตันนี้มหาศาลเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย60%จะเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้ อันนั้นเพื่อการส่งออกนะครับ น้ำดอกไม้ก็จะปลูกมากที่พร้าว เชียงดาว แม่อายฝาง ตรงนั้นก็จะมีผสมผสานกันไป แต่ว่าจะเป็นมะม่วงสำหรับการส่งออกไปประเทศญี่ปุ่นกับประเทศเกาหลี นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่เราต้องมาจัดงานเนี่ยจะเป็นมะม่วงแฟนซีซะเยอะที่ ไป มาเลเซียแล้วก็ไปประเทศจีนบ้างนะครับ ตรงนี้ก็ จะเป็นมะม่วงที่ มันลูกใหญ่แล้วมันเขาเรียกมะม่วงแฟนซีนะลูกใหญ่ลูกหนา แต่ว่าคนไทยไม่นิยมกิน มันจะเป็นมะม่วงที่แบบเนื้อสำหรับ คนทาง มาเลเซียสิงคโปร์ชอบบริโภคกัน แล้วก็ ราคาปีนี้ ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เปิดมาก็เลยต้องจัดงานเพื่อนำผลผลิตของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยให้ มา ช่วยกันซื้อในเมืองเชียงใหม่ด้วย แล้วก็ให้ จังหวัดข้างเคียงหรือผู้ที่ ประกอบอาชีพในเรื่องของการรับซื้อมะม่วงได้รู้ว่าเรามีของดี แล้วก็เข้ามารับซื้อกัน ก็ เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอีกครั้งหนึ่งครับ
หัวหน้าครับปีที่แล้วเนี่ย มูลค่าส่งออกประมาณเท่าไหร่เราไปส่งออก
ในมูลค่าการส่งออกเนี่ยนะครับในปีที่แล้วเนี่ยราคามะม่วงดีมากของเชียงใหม่ เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ย มะม่วงเราจะออกทีหลังภาคอื่น จะเห็นว่าเขามีปัญหากันภาคกลางเนี่ยที่เป็นข่าวนะเอาไปเททิ้งไปอะไรเงี้ยของเราเพิ่งจะเริ่มออกนะครับ แล้วก็น้ำดอกไม้ก็ค่อยๆทยอยออกนะครับ มูลค่าการส่งออก 1,500 ล้านบาท ที่เราผลิตได้นะครับส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยนะครับก็ค่อนข้างจะสูงพอสมควรสำหรับพี่น้องชาวสวนในปีที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าเปิดมาเนี่ย ราคาส่งออกเนี่ยมะม่วงน้ำดอกไม้ 60 บาท แต่ปีนี้ก็อยู่ที่ 32 บาท มันก็จะหายไปเกือบครึ่ง แต่ว่าด้วยผลผลิตที่มันมากขึ้นกว่าปีที่แล้ว ก็มูลค่าก็ใกล้เคียงกันครับ
มากกว่าปีที่แล้วเยอะไหมครับ
มากกว่าปีที่แล้วเนี่ยผมให้เกือบ
ต่างกัน
สัก 40 เกือบ 50% เนื่องจากว่าฝนที่มันตกต่อเนื่องแล้วมันไม่มีแล้ง ปีที่แล้วมันมีแล้งที่จะเห็นว่าเอาน้ำไปรดลำไยบ้างอะไรบ้าง ตรงนั้นก็จะมีปัญหาอยู่นิดนึง แต่ปีนี้เราไม่เจอแล้งเลย และประกอบกับปีที่ผ่านมาเนี่ย ฝนตกเยอะสะสมในดินเยอะ แล้วก็หนาวนานเนี่ยทำให้มะม่วงเนี่ยมันสะสมอาหารยอดมันก็สะสมอาหารได้นานขึ้น พอหมดหนาวปุ๊บมันก็ เริ่มออกดอกออกผลมา แล้วประกอบกับ ไม่มีพายุฤดูร้อนอย่างทุกปีจะเห็นมะม่วงล้มลูกเห็บลงมะม่วงเสียหายผลผลิตทางการเกษตรเสียหายปีนี้เราไม่เจอปัญหานั้นเลยทำให้ปีนี้ เป็นงานหนักของทาง จังหวัดเชียงใหม่ที่จะต้องมาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรครับ
เดี๋ยวผมถามส่งออกนี่ตัวเลขจริงๆคือเท่าไหร่ครับ1,500 ล้าน
1,500 ล้านครับ
เฉพาะส่งออกนะฮะ
เฉพาะส่งออกครับครับ
ถ้าและอีกอย่างหนึ่งเห็นว่ามีประกวดมะม่วงอะไรด้วยมันชนะเลิศไปยังไงบ้าง
ในปีนี้เราก็จะมีประกวดมะม่วงอยู่สัก 12 ชนิด นะครับ รายละเอียดเดี๋ยวอินเสิร์ตได้นะครับ 12 ชนิด ก็วันนี้ผลประกวดออกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเชิญไปถ่ายรูปได้เลยแต่ละชนิด แล้วก็จะมีรางวัลที่ 1 2 3 ทั้ง 12 ประเภทเลยนะครับ น้ำดอกไม้ R2 E2 งาช้างแดงมะม่วงแฟนซี แล้วก็มะม่วงลูกดกมะม่วงพันธุ์แปลกๆวันนี้เรามีแล้วก็มะม่วงลูกใหญ่นะครับ อันนี้ก็ผลประกวดออกมาเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลกันครับ
ครับขอบพระคุณครับ
โอเคครับ
ท่านครับ ผมถามหน่อยว่าทำไมภาคเหนือมันถึง ออกช้ากว่าคนอื่นแล้ว
ครับ
เป็นเพราะอะไรฮะ
เชียงใหม่เนี่ย เป็นภาษาทางภาษาที่เราเรียกกันก็คือไฮแลนด์พื้นที่สูง พื้นที่สูงเนี่ยได้เปรียบตรงที่ว่าพออากาศหนาวเย็นปุ๊บเนี่ยมะม่วงเนี่ยเขาจะสะสมอาหารไม้ผลทุกชนิดเนี่ยอากาศหนาวเย็นเขาจะสะสมอาหาร ภาคกลางเนี่ยพอเขาจะหนาวแป๊บหนึ่งแล้วก็ ผลผลิตมันก็จะออกดอกแล้วก็ติดผลเลยไอ้ของเราเนี่ยมันสะสมอาหารนานกว่าคนอื่นเขาแล้วปีนี้เราหนาวนานกว่าคนอื่นเขาหนาวมากเลยก็ทำให้ระยะเวลาที่มันสะสมอาหารมันนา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 นมากกว่าคนอื่นเขาแล้วเราหนาวกว่าจะหมดหนาวเนี่ยที่อื่นเขาร้อนแล้วเรายังไม่หายหนาวเลยปีนี้ กุมภา ต้นมีนายังมีอากาศหนาวอยู่เลยนะครับก็แต่เพราะอื่นเขาร้อนหมดแล้วเราก็เลยได้เปรียบตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ที่ มีสภาพภูมิอากาศที่มันเหมาะสมกับการทำการเกษตรแล้วก็ถ้าพวกไม้ผลเนี่ยชอบมากเช่น ลิ้นจี่เนี่ยที่ไหนก็ปลูกไม่ได้เรามีลิ้นจี่จักรพรรดิแล้วตอนนี้เราได้ขึ้นทะเบียน GI แล้ว ถ้าอากาศไม่หนาวลิ้นจี่ไม่ออก จะสังเกตไหมนะครับตรงนี้ครับ อะโวคาโด พวกนี้มัคคาเดเมียเนี่ยมันต้องการอากาศที่ เย็นแล้วก็พื้นที่สูงรวมทั้งกาแฟด้วยกาแฟเชียงใหม่เราเนี่ยเราได้ GI กาแฟเทพเสด็จนะครับ กลิ่นรสชาติจะหอมละมุนมากเลยมันก็จะแตกต่างอย่างนี้อื่นอันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของจังหวัดเชียงใหม่ว่า ทำไมผลผลิตเราออกทีหลังคนอื่นเขาเนื่องจากว่าอากาศมันหนาวเย็นแล้วก็ มันหมดช้ากว่าภาคอื่นภาคอื่นนี่พอมกราเขาก็จะหมดหนาวแล้วกุมภาไม่หนาวแล้วของเราเนี่ยกุมภาก็ยังหนาวอยู่แล้วก็มีนาด้วยก็ทำให้ ผลผลิตเราออกหลังคนอื่นเขาไม่ไปชนกับคนอื่นก็ยังมีแต้มต่อนิดนึงว่ายังพอขายได้ครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ